เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมในคลิปนี้พวกเราก็จะมานำเสนออนิเมะจีนสองเรื่องที่กำลังสดใหม่มาแรงในช่วงนี้นะครับผม กับเรื่องแรกชีวิตประจำวันของราชาแห่งเซียนอ่า แค่เรื่องแรกที่ได้ยินชื่อกันนี่ทุกคนก็น่าจะอ๋อกันเลยนะครับผมกับชีวิตประจำวันของราชาแห่งเซียนนะครับเรื่องนี้นี่คงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าเรื่องนี้นี่โด่งดังมากนะครับในประเทศไทยเนาะ อ่ะแต่เราก็จะมาแนะนำกันสักหน่อยนะครับเพราะว่าณตอนนี้มีภาคสองแล้วว้าวกับเรื่องย่อจะว่าด้วยหวังลิ่นตอนหกขวบนั้นเขาได้จัดการราชาปีศาจอย่างคางคกกลืนสวรรค์อย่างง่ายดาย ในฐานะที่เป็นผู้บำเพ็ญเซียนมากพรสวรรค์ ที่ทำได้ทุกอย่างหวังลิ่นจึงต้องเก็บซ่อนพลังของตนเองเอาไว้และใช้ชีวิตกลมกลืนไปกับเหล่านักเรียนที่ฝึกฝนบำเพ็ญเซียนทั่วไป โดยที่สิ่งของที่คนทั่วไปอยากได้และไขว่คว้าก็เช่น เงินทองวิชาเซียนอุปกรณ์เวทมนต์ชื่อเสียงแต่เด็กหนุ่มคนนี้ไม่ได้สนใจอะไรเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเป็นความรักจากคุณหนูชุนหลงที่ครอบครัวแสนจะร่ำรวยหรือแม้แต่การไล่ล่าของมือสังหารระดับสุดยอดของสำนักเงาพเนจร หรือแม้แต่พ่อแม่ที่พูดมากอย่างไม่มีหยุดหย่อน ก็ล้วนหยุดความต้องการบะหมี่กรอบของเขาไม่ได้ ในตอนที่เขาไม่ได้กินบะหมี่กรอบอยู่เขาก็ได้แวะร้านข้างทางเพื่อจะซื้อบะหมี่กรอบนั้นแต่ดันซวยโชคไม่ดีได้เผชิญหน้ากับสำนักบำเพ็ญเซียนลูกผู้ดีในงานประลองกระบี่วิญญาณพร้อมกับเพื่อนๆในทีมอีกสี่คน และเจี้ยงหลิวเยี่ยงผู้นำสำนักเงาพเนจรที่ได้ทำแผนลอบสังหารล้มเหลวไปก่อนหน้านี้ก็ไม่ยอมทิ้งโอกาสทองและได้เข้ามาแจมในงานนี้ด้วยสุดท้ายแล้วหวังลิ่นนั้นจะบดขยี้คู่ต่อสู้หรือว่าจะยอมถ่อมตัวแล้วนอนไปแกล้งตายอยู่กับพื้นกันนะ เป็นไงกันครับผมสำหรับเรื่องย่อนะครับแค่เรื่องย่อนี้ก็กาวสุดๆไปเลยนะครับผมอ่ะสำหรับผู้ผลิตอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็คือ เอ วัน Picture ต้นฉบับมาจากมังงะ จำนวนนะครับในซีซั่นหนึ่งมีทั้งหมดสิบห้าตอนและซีซั่นสองนี้นะครับผมก็ได้เริ่มฉายไปแล้วนะครับยังไม่ทราบว่ามีกี่ตอนนะอนิเมะเรื่องนี้เป็นแนว comedy แล้วก็ slice of life นะครับผมสามารถหารับชมแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Bilibili แล้วก็ Netflix นะครับ อ่ะแล้วก็มาว่ากันด้วยเรื่องที่สองนะครับผมกับเรื่อง การกลับมาของเทพีแห่งทรราชตือลักนะครับผมอ่าสำหรับเรื่องนี้นะครับอาจจะไม่ได้โด่งดังอะไรในประเทศไทยเท่าไหร่นะครับแต่อยากจะบอกไว้ว่าเรื่องนี้มีถึงซีซั่นที่สามแล้ว เริ่มเรื่องด้วยนะครับผม ชูหลัวถูกศัตรูหัวใจลี่เหย่าเหยากับท่านอาจารย์เซียงเหยียเซี่ยจับตัวไปและได้ใช้วิธีเปลี่ยนหน้าเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริง และเปิดเผยเรื่องราวชีวิตที่เป็นปริศนาของเธอด้วย ชูหลัวเพื่อที่จะหนีออกจากการควบคุม ได้ทำลายถ้ำของเซียนเหยียเซียน แต่ตัวเองนั้นก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน จนตัวเองนั้นจมดิ่งสู่ทะเล และคนที่ช่วยชีวิตของเธอกลับเป็นอเว่ยฉี คนรักที่ลอบสังหารเธอบนโลก อเว่ยฉีตกใจเป็นอย่างมาก ก็ได้หลุดเผยความลับเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของชูหลัวที่เขารู้ออกมา ส่วนหน้ากงก็ใช้กำลังต่างๆที่มีออกตามหาชูหลัว และทันใดนั้นชูหลัวนั้นก็ต้องเลือกทางลัดที่จะไปกับอวี่ฉีที่ทรยศตนเองเพื่อปิดความลับของตน หรือว่าจะกลับไปอยู่ข้างกายนากงและพยายามไปด้วยกันเพื่อค้นหาสิ่งที่ตัวเองอยากรู้ อ่าสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเรื่องย่อก็จะงงๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าในตัวอนิเมะสนุกมากนะครับ สนุกมากๆจริงๆเนาะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้มีถึงซีซั่นสามแล้วนะ ต้นฉบับเรื่องนี้นะครับ มาจากมังงะจำนวนนะครับ ซีซั่นหนึ่งมีทั้งหมด สิบสอง ตอน ซีซั่นสองมีทั้งหมด สิบสอง ตอนเช่นเดียวกันนะครับ และซีซั่นสามกำลังฉายอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผมสามารถหารับชมได้แล้วนะครับ อนิเมะเรื่องนี้เป็นแนวแอคชั่น ดราม่า คอมเมดี้ โรแมนติก แฟนตาติก แล้วก็เป็นแนวศิลปะต่อสู้จีนๆนะครับผมโยโยโยเนาะ สามารถหารับชมแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ iQIYI นะครับผม อ่าก่อนจบคลิปกันไปนะครับผมก็อยากจะสอบถามคุณผู้ชมด้วยนะครับผมว่าคุณผู้ชมเคยดูอนิเมะจีนเรื่องไหนมาบ้าง แล้วก็ชอบเรื่องไหนบ้างนะครับผมก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะ ทางเราจะได้ไป research หาข้อมูลและมาแนะนำอนิเมะใหม่ๆเนาะมาให้คุณผู้ชมดูนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าพากย์ไม่ดีหรือพากย์ผิดยังไง อ่านชื่อตัวละครผิดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมชื่อจีนอ่านยากมากจริงๆเลย ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูจนถึงณตอนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ